กับบรรยากาศช่วงเช้าที่วัดป่าหนองช้างคาว อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้เป็นวันทอดกฐินสามัคคี นะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศโรงทานนะครับ โรงทานของ อุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมออกโรงทานกันนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับว่า บรรยากาศตอนช่วงเช้าๆ ในเขตพื้นที่ บ้านหนองช้างคาวที่วัดนะครับที่วัดหนองช้างคาว อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วครับสนุกสนานนะครับอบอุ่น วันนี้ ก็มีญาติโยมพี่น้อง อุบาสกอุบาสิกามาร่วมกันออกโรงทานกันนะครับ ก็บันทึกภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับก็ ให้ชมภาพภายในโบสถ์นะครับ ของวัดป่าหนองช้างคาว นะครับวันนี้ก็ มีงาน ทอดกฐินสามัคคี ครับ บ่าวอีสานคนโก้ Channel ได้มาร่วมงานนะครับ
เอ่อ ลงทานพี่น้องลงทานมา มาบอกสื่อได้ครับเด้อที่กองด้วยการเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวหาของด้วยการที่มองไหนนอของด้วยการก็ยุคขังศาลาเนี่ยครับ ยุคขังศาลาพี่น้องกา มาแจ้งซื้อบอกซื้อได้ที่เดี๋ยวเห็นก็คือจะเป็นโรงทานบ้านหนองบกเนาะหรือของจังไร ครับอ่าจังยามมาบอกครับเด้อ
บรรยากาศครับให้ดูภาพ อันนี้คือกองกฐินสามัคคีนะครับที่ จะ ทำพิธีทอด ในวันนี้ครับอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ วัดป่าหนองช้างคาว นะครับ สำหรับ ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ หลวงปู่ใหม่นะครับหลวงปู่ใหม่อินทสิรินะครับ วันนี้ ก็มี กฐินสามัคคีหลายคณะครับที่เดินทาง มาร่วม ทอดกันนะครับที่วัดป่าหนองช้างคาวแห่งนี้นะครับ
ครับขอต้อนรับพี่น้อง
เดี๋ยวจะ
เดินทางมารวมกันในการทำบุญในตอนเช้านะครับก่อนที่มีการทอดกฐินสามัคคี
โอกาสต่อไปครับก็จะ ได้บันทึกภาพ บรรยากาศการทอดกฐินว่า
ของวัดป่าหนองช้างคาวนี้นะครับ
มีกี่คณะมีใครเป็น
พี่น้องกับเขาในศาลาการประเรียนตะกอนนะครับ
ประธาน ใหญ่นะครับในการ
หรือพี่น้องสีไป
ทอดกฐินในวันนี้
แวะเวียนตามโรงทานต่างๆก็ได้คือกันนะครับวันนี้โรงทานออกมาประมาณจากสิบกว่าโรงทาน
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอยุติการบันทึกถ่ายภาพไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ครับพี่น้องก็สามารถที่ไปบริการได้
โอกาสต่อไปจะนำเสนอภาพบรรยากาศ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ
สวยๆนะครับบรรยากาศที่ดีๆ
พ่อแม่
มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไป
พี่น้องนะครับญาติๆที่เดินทางมาร่วมกันนะครับ
สวัสดีครับ ครับก็ให้ท่านผู้ชมได้มาชม โรงทานของ ของใครครับคุณแม่นะครับ อ๋อ บ้าน ทุ่งกรุงนะครับโรงทานบ้านทุ่งกรุงมาดูพิธีกรรมในการทำย่านางครับ <laughs> ย่านางครับไม่ต้องโขกไม่ต้องตำนะครับใช้วิธีขยี้โดย มีไม้ นะครับแล้วก็ตะปูมาทำเป็นฟัน เพื่อ ขยี้ย่านางนะครับอืมคาถาคาถาเป็น ครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับนี่ครั้งแรกที่เห็น <laughs> ไม่เคยเจอเลย มีแต่เห็นแล้วเขาโขกเขาปั่นกัน
เฮ็ดมา
ครับ
ตั้งแต่หลวงตาอันซอยซาด
อืมครับ
นี่ตานี่
ครับผม นี่ครับ นี่ แมวคุณตาคน พาทำนะครับใช้มันสมองนะครับให้ ไอ้เขาเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องออกแรงโขกตำนะครับ อืมนี่คือ เอ่อปัญญาชาวบ้านครับปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่ครับให้ดูให้ดูชัดๆครับ ง่ายๆเอ่อขยี้ง่ายๆ <laughs> ทุนแรงทุนแรงครับ วันนี้เมนูอะไรครับนี่ที่ทำยานางครับ ทำอะไรครับ
แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้จ้ะแกงขี้เหล็ก
แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็ก
ครับ วันนี้ก็มี
ไม้
เมนูเด็ดนะครับแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก สำหรับทำโรงทานกับหลวงปู่ไมอินทสิริที่วัดป่าหนองช้างคาวอุดรธานีครับ
อันนี้ส้มตำ
วันนี้ มีข้าวเหนียวส้มตำด้วยนะครับโอ้คุณ ตาเนี่ยทำหลายอย่างครับบุญกุศลสูงนะครับแรงนะครับทำกับพระอริยสงฆ์นะครับ หลวงปู่ใหม่
ฝนตกพอกันฝนมาตกแค่น้ำมะพร้าวเย็ด ยานไม่ได้แกง
<laughs> ครับผมครับ ครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อ่าวัดวัด ป่าเขาผู้หลวงไปไหมโคราช
มาได้ก่อน
ไปโคราชไหมครับวัดป่าเขาผู้หลวงวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บ่ค่ะ ไกล
<laughs> อ๋อไกลไปต่างไปเที่ยวไปนอนโอ้บรรยากาศดีมากนะครับ
แต่ก่อนนี่เคยไปอยู่อัน
อ่าบรรยากาศดีอากาศดีเย็นสบายครับได้ดู
ใช่
ครับ
เขาใหญ่เคยไปอยู่
อ๋อครับผมครับครับผมครับผม
สมัยแต่ก่อน มานี่มันเฒ่าแล้ว
ตอนเดินได้ไปนะครับแต่ถ้าเดินไม่ได้อยากจะไปก็ไม่ได้ไปแล้วตอนนี้เราไปได้ไปได้เลยไปเลยครับ ครับเวลาไปได้ไปครับอย่า มีโอกาสไปครับ ครับผมครับ <laughs>
พี่น้องที่มาฮอดแล้วนะครับก็เข้ามาในศาลาสะกอน เข้ามาในศาลาผ่าใส่บาตรซึ่งตอนนี้เฮากะ รอสะกอนสักแป๊บหนึ่งนะครับรอ นี่ในเวลาที่ พระพุทธเจ้าที่ออกรับบิณฑบาตจากพี่น้องศรัทธาญาติโยมเขาแล้ว
อันนี้แกงขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็ก
นะครับพี่น้องของเฮากะ
นี่ส้มตำอีสาน ตำแซ่บๆครับ
พระพุทธเจ้าที่ออกทางทิศใต้
อาหารอีสานตับ อาหารปลา
อีสานป่าครับ
ใต้ประตูทางทิศใต้
อันนี้แกงหน่อไม้
ออกทางทิศใต้แล้วก็วกมาทาง
แกงหน่อไม้ป่าแล้วนะครับ
การเนี่ยนะครับเขาในศาลานะครับพี่น้องเขาก็จัดแถวให้เรียบร้อย
อ่า
การสำคัญที่สุดนะครับในการใส่บาตรพี่น้องก็ลืม
ต้นกระถินนะครับต้นกระถินเรา
เพราะว่าเห็นคนมือนี่ฝนตกนะครับฝนตกบางคนก็อาจจะลืมเนาะตีนก็จะจืดเนาะตีนก็สิแฉะ
ข้าวจีข้าวจีอีสานครับเนี่ยข้าวจีอีสานเอานะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับข้าวจีอีสานนะครับ กำลัง
กีจ้า
จีกันขมักเขม้นนะครับ <laughs> คุณยายมาจากไหนครับข้าวจี
จ้า
ข้าวจีที่ไหนครับ
อำเภอกู่แก้วจ้าตำบลคอนสาย
อ๋อ ครับผมครับครับ
เดินทางมา แม่ก็แก่เรื่อง เรื่องจากเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับผมเอาแม่
เจ้าเดียวกันครับเจ้าเดียวกันไหมครับเจ้าเดียวกันเนาะ
จ้าจ้า ไม่ฟิล์มดูแล้ว
กินแล้วครับอร่อยอร่อยครับอร่อย
ว่าจังว่า
อันนี้ก็โรงทานกาแฟนะครับของคุณป้าเลยครับ
ค่ะกาแฟค่ะ
ของ ของคุณป้าเลยครับป้าเลยครับ
ป้าละตีค่ะ
อ๋อคุณป้าราตรีนะครับ ออกโรงทานกาแฟขนมขนมปังนะครับขนมปัง ขนมปังราดเอ่อ นมข้นนะครับ ครับก็ออกมาร่วมโรงทานครับ ส่วนโรงทานนี้ก็เป็นของคุณ คุณเลยครับ
ธี
ธีรพงศ์ค่ะ
อ่าของคุณธีรพงศ์นะครับเป็นโรงทาน อ่ากล้วยทอดนะครับกล้วยทอดแล้วก็ ลอดช่องลอดช่องนะครับลอดช่องให้ดูนะครับ กล้วยทอดขายดีขายดีครับอร่อยครับอ่าขอ อำเภอกู่แก้วใช่ไหมครับอยู่กู่แก้วครับอยู่กู่แก้วนะครับ วันนี้ก็ นำภาพสวยๆนะครับการออกโรงทานของ พุทธศาสนิกชนและอุบาสกอุบาสิกามาร่วมออกโรงทานกับองค์หลวงปู่ไมอินทศิริเรานะครับ
วัดเจดีย์นั่นละ
ครับครับผม
วัดปัตตวัดปัตตภีบรรพต
อ๋อครับไปไปดูครับไปดูครับ ส่วนโรงทานนี้ก็เป็น
แกงเส้นค่ะ
แกงเส้นนะครับของคุณ
สกาวเดือนค่ะ
ของคุณสกาวเดือนนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญครับที่มาออกโรงทานร่วมกับหลวงปู่ของเรานะครับนะครับ นี่ก็เป็น
ข้าวโพดคลุกเนยค่ะ
ข้าวโพดคลุกเนยของ
หนึ่งค่ะ
คนหนึ่งครับก็ขออนุโมทนาบุญครับ มาดูโรงทานนี้กันต่อนะครับเป็นโรงทานเอ่อ เรียกอะไรนั่นนี่อ๋อ
กระเพาะปลาค่ะ
อ๋อกระเพาะปลานะครับกระเพาะปลา ของคุณ
วัดอัมพวนารามค่ะ
วัดป่าบ้านม่วงนะครับวัดป่าบ้านม่วงก็ได้ร่วมออกโรงทานกับองค์หลวงปู่ใหม่ วันทอดกฐินใหญ่ของเรานะครับวัดป่าหนองช้างคาวนะครับ วันนี้ก็นำภาพที่สวยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่ามี อุบาสกอุบาสิกามาร่วมออกโรงทานกันนะครับด้วย ด้วยบุญบารมีขององค์หลวงปู่ใหม่เรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นโรงทานกาแฟนะครับของบ่าวอีสานคนโก้ Channel นะครับ <laughs> ก็เข้าไปดูได้ครับบ่าวอีสานคนโก้ Channel นะครับ เป็น YouTube YouTube นะครับ ออกอากาศทางนั้น นะครับ
จากพี่น้องศรัทธาญาติโยมเรา โอ้ขอบคุณหลายๆพอพยาบาลหลวงให้หนอ
ก็มาดูโรงทาน อะไรเขาเรียกอะไรนะผัดหมี่และผัดผัดอะไรนะครับผัดไทยอ๋อผัดไทยนะครับผัดไทยโรงทานผัดไทยของ ของคุณอะไร ชื่อแม่
แม่น้อย
อ่าของแม่น้อยนะครับมาจากอำเภอสว่างแดนดิน นะครับก็มาไกลพอสมควรนะครับ